สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับแพรวและ IT for Life ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่กันที่ท้องฟ้าจำลองหรือว่าศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้กันต่อค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์สมชายบอกว่ามีเรื่องราวเนี่ยที่จะพาแพรวแล้วก็คุณผู้ชมไปชมกันนะคะโอ้โหอยากจะบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายจริงๆค่ะที่ให้เรามาศึกษาหาความรู้แล้วก็ค้นคว้าเพิ่มเติมค่ะเพราะว่าตอนนี้อาจารย์สมชายคงรอเราอยู่แล้วล่ะค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปหาอาจารย์กันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับเมื่อครั้งที่แล้วนะคะพอได้พาคุณผู้ชมไปหาแหล่งน้ำมันดิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะเราจะมาดูกันว่าน้ำมันดิบที่เราได้มาเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง มันสามารถนำไปใช้ทำอะไรได้บ้างคะอาจารย์โอ้โหเยอะเลยใช่ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ย
มันเยอะเลย แต่ว่าน้ำมันที่มันจะเอาไปใช้ประโยชน์ในชนิดต่างๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ต้องอยู่ขึ้นอยู่กับชนิดน้ำมันนะที่เกิดขึ้นมานะเกิดขึ้นมาจากการกลั่น
อืม ค่ะ อ๋อนี่
นะการกลั่นนะจากน้ำมันเดียวกันเนี่ยอย่างเช่นเนี่ย
การกลั่นน้ำมันค่ะ
เราสังเกตว่าน้ำมันดิบเนี่ยที่เราไปขุดเจาะไม่ว่าจะบนบกหรือในทะเลใช่ไหมนี่คือน้ำมันเดียวกันเลยแต่จากน้ำมันเดียวกันนะเมื่อเราผ่านการกระบวนการนะของทางวิทยาศาสตร์ขึ้นมาแล้วใช่ไหมมันจะออกมาเป็นน้ำมันออกมาเป็นชนิดต่างๆเนี่ยนะคุณแพรลองดูนะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เนี่ยขั้นตอนใช่ไหมเนี่ยจะขอกันเดียวกันแท้ๆเลยนะมันสามารถจะแยกระดับออกมานะจะเป็นน้ำมันชนิดต่างๆที่จะใช้ประโยชน์นะอันนี้ก็คือเนี่ยใช้น้ำมันเนี่ยเป็นแบบเบนซินเข้มข้นมันนี่ก๊าซหุงต้มนะเหลือเชื่อไหมนี่น้ำมันเบนซินที่ไร้สารตะกั่วที่ใช้รถของคุณแพรเนี่ยเนี่ยน้องแพรนี่ใช้รถอะไรเนี่ยก็ใช้น้ำมันแบบนี้มั้ง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อจริงๆแล้วคือ ค่ะ อ๋อ น้ำมันแต่ละประเภทหรือก๊าซต่างๆเนี่ยได้มาจากแหล่งเดียวกันก็คือน้ำมันดิบนั่นเอง
เนี่ย ใช่น้ำมันดิบเดียวกันเนี่ยแต่ผ่านการขอกลั่นอันเดียวกันและด้วยกระบวนการที่แตกที่แตกต่างกันเนี่ยแล้วก็ทำให้เกิดน้ำมันนะแต่ละดับดับแต่ละชั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วถูกสูบแล้วถูกดูดออกไปนะ
ค่ะ
ให้ไปใช้ประโยชน์แตกต่างกันเช่นอันนี้เป็นยางมะตอยอันนี้เป็นน้ำมันเตาน้ำมันดีเซลอะไรนะแล้วก็เป็นน้ำมันที่ใช้กับเครื่องบินหรือว่า <coughs> ได้ใช้กับรถใช้กับที่ต่างๆเนี่ยครับ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
ฉะนั้นมันมันมาจากที่เดียวกันน้ำมันเดียวกันแต่แยกออกมาแล้วออกมาได้
อืม
แต่ละส่วนแต่ละส่วนเลยแล้วก็ทุกส่วนเนี่ยที่เกิดขึ้นมาจากน้ำมันดิบเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้หมดเลย
ค่ะ อื้อหือ
เต็มร้อยเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ดีมากเลยนะคะ ก็สามารถแยกไปแต่ละประเภทว่าเหมาะสำหรับใช้กับอะไรใช่ไหมคะอาจารย์
นี่เป็นเรื่องมหัศจรรย์มาก ใช่ มันเหลือเชื่อนะจากน้ำมันดูดมาเดียวกันแท้ๆเลยเอาไปใช้กับอันนู้นอันนี้อันนี้อันนี้ได้
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่เป็นขั้นตอนนะคะในการกลั่นน้ำมันว่าเนี่ยเราสามารถกลั่นน้ำมันดิบออกมาได้ยังไงบ้าง
ใช่นี่กระบวนการนี่อยากรู้นี่ต้องมาที่นี่เลย
ใช่แล้วค่ะ
มาที่นี่เลยแล้วนี่มันมีแสงไฟเลย
นี่ มาเป็นขั้นเป็นตอนนะคะว่าอย่างแรกคือน้ำมันดิบเราต้องมาเพิ่มอุณหภูมิก่อน
ครับ ใช่ ถูกต้องนะเพิ่มอุณหภูมิ
แล้วคือเป็นอุปกรณ์แยกเกลือในน้ำมันนี่มีเกลือด้วยเหรอคะอาจารย์
อ๋อแน่นอนสิครับ
อืม
นะทุกคนเนี่ยยังมีเกลือเลยในตัวคนนะ
ค่ะ อ๋อ
นะเพราะว่าเกลือนี่เป็นองค์ประกอบพื้นฐานนะมันเป็นเกลือแร่นี่มันเป็นองค์ประกอบพื้นฐานของสรรพสิ่งเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ว่ามันจะจะเห็นว่านี่การที่ดินหินแร่ที่เราเคยผ่านมาแล้วนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นไหมมันจะเป็นส่วนประกอบอยู่เสมอเลย
ค่ะ แล้วพอหลังจากนั้นเราก็ต้องมาเพิ่มอุณหภูมิอีก แล้วก็เข้าเตาเผา นี่ก็ถึงหอกลั่นน้ำมันตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ตรงนี้สำคัญแล้วนะเห็นไหมเป็นกระบวนการที่เริ่มแล้ว
อื ม ค่ะ
นะที่ทำจริงๆและที่จะแยกเป็นส่วนต่างๆนะ
ค่ะ
เนี่ย
โอ้โห แล้วพอได้ออกมาแล้ว
มันแล้วเป็นชั้นๆอ่าเป็นชั้นๆแล้ว
ค่ะ นี่ ชั้นๆไปนะคะว่า
ใช่
ออกมาเป็นอะไรเป็นอะไร มีขั้นตอนการทำที่แตกต่างกัน
ใช่ครับเพื่อให้ได้น้ำมันชนิดต่างๆซึ่งแตกต่างกันไป
อย่าง อ๋ออย่างพาราไซลีนเบนซินเข้มข้นนี่เอาไปไว้ทำอะไรคะอาจารย์
ไอ้ตัวนี้นะมัน
ค่ะ
ในส่วนใหญ่มันจะใช้ในเรื่องของไอ้ไฮดรอลิก นะพวกไฮดรอลิกเพราะว่ามันมันเป็นน้ำมันที่เข้มข้นมาก
อ๋อ ค่ะ
นะไอ้เข้มข้นนี่มันจะเหนียวหนึดเลยนะเหนียวหนึดนี่ในระบบไฮดรอลิกสังเกตว่าน้ำมันที่จะใช้ไฮดรอลิกอะมันจะเหนียวมาก
อืม ค่ะ อ๋อ
ใช่ไหมในการที่จะทำให้รับแรงได้
ค่ะ
เพราะว่าระบบไฮดรอลิกของรถเนี่ยวีโชคมีอะไรต่างๆใช่ไหมมันจะต้องยกของยกอะไรดูหูน้ำหนักเป็นตันๆเลย
อืม ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันแบบมีพูดง่ายๆก็คือไม่หนาแน่นพอใช่ไหม
ค่ะ
มันก็ยกไม่ไหว
อืมจากเมื่อสักครู่นี้นะคะที่เราได้เห็นกันแล้วว่าน้ำมันแต่ละอันเนี่ยน้ำมันดิบอันนึงสามารถกลั่นออกมาได้น้ำมันหลายประเภทเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารูปร่างหน้าตาของน้ำมันแต่ละประเภทเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็ใช้เอาไปทำอะไรได้บ้างค่ะอย่างอันแรกตรงนี้นะคะยางมะตอยค่ะนะคะ
อืม อืม อ่านี่ของจริงนะ
นี่
นี่ของจริง
สีดำๆแบบนี้นะคะ
เนี่ยดำๆเลยนะแต่ว่าทุกคนก็เห็นแล้วยางมะตอยเวลาเขาทำถนนเนี่ยลาดยางมะตอย
ค่ะ ปูพื้นถนนใช่ค่ะ
ใช่ฮะยางมะตอยจริงๆเลยนะกะมาจากโรงกลั่นเลยนะนั่นน่ะ
ค่ะ อ๋อ
ใช่ไหมแต่ต้องมาผสมอิฐหินอะไรต่างๆเนี่ยไม่ใช่แบบยางมะตอยล้วนๆใช่ไหมอ่าใช่
อืมในการปูพื้น ค่ะแล้วคือสมคุณสมบัติของยางมะตอยเนี่ยทำไมเขาถึงเอาไปใช้ทำถนนล่ะคะอาจารย์
ก็เพราะยางมะตอยเนี่ยมันดีอย่างเนี่ยถ้าสมมุติว่าเวลาแดดมันร้อนใช่ไหมมันขยายตัวยังไงใช่ไหมมันก็ไม่แตกคือหินเนี่ยเวลาหินเนี่ยเป็นหินซีเมนต์หรือต่างๆเนี่ยเวลาเจอแดดร้อนๆมากมันขยายตัวขยายตัวมันก็ดันกัน
มันเหนียว เหรอคะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
มันก็จะแตก
ร้าวแตกที่เราเห็นใช่ไหมคะแต่ยางมะตอยนี่ไม่เป็นแบบนั้น
ใช่แตกร้าวเลยใช่ ยางมะตอยไม่แตกนะผมไม่เคยเห็นยางมะตอยแตก
ค่ะเคยเห็นเวลาอากาศร้อนๆมันจะเหมือนเป็นฟองๆดำๆขึ้นมาแบบเหลวๆอะค่ะ
ใช่ไหม อันนั้นคือตอนต้มนะตอนที่เขาต้มหรือทำร้อนขึ้นมาทำให้ร้อนเพื่อเพื่อให้มันลาด
น่าจะเป็นเพราะโดน ค่ะ เห็นตามถนนนี่แหละค่ะเหมือนแบบเวลาอากาศร้อนๆอยู่กลางแดดนะคะจะเห็นมันขึ้นมาแบบนั้น
อ่า ก็ถ้าเป็นแบบนั้นก็คือแสดงว่าตอนที่เขาเทอะเทยางมะตอยเทไม่ดีนะนั่นน่ะ
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับเทไม่ดีคือถ้าเทอัดแน่นดีๆนะมันจะไม่เป็นนะแสดงว่ามันจะต้องมีอากาศนะอยู่ข้างในตอนที่เขาเทไปนะอิฐหินดินอะไรอิฐอิฐต่างๆที่เขาใส่ไปนะมันจะเกิดช่องว่างระหว่างอิฐก็ได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ใช่ไหมยังไม่ทำไม่ดีนั่นน่ะจริงๆตัวรับผ่านได้ไงก็ไม่รู้
อ๋อ นี่ ส่วนอันต่อไปนะคะอันนี้คือน้ำมันเตาค่ะ
อืม ครับ
อันนี้ก็คือใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า
อ่า
ว้าว
ใช่
เป็นเชื้อเพลิงในอุตสาหกรรมทั่วไป
ใช่
อืม
นี่แหละที่เขา
อันนี้สีจะคล้ายๆกับยางมะตอยเลยค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าแต่ว่ามันจะเป็นอยู่ระดับที่สูงขึ้นมาเพราะว่ายางมะตอยมันอยู่ข้างล่างสุดเลยตัวนี้มันจะอยู่เหนือขึ้นมา
สีเข้มๆค่ะ อ๋อ
นะ
ส่วนอันต่อไปอันนี้คือน้ำมันดีเซลอ่า
ใช่ครับ
ใช้สำหรับเครื่องยนต์ดีเซลพวกตามรถบรรทุกที่เขาใช้เติมกันใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องครับนั่นแหละนี่แหละ
อืมอันนี้น้ำมันก๊าซ
อ่า
ไม่มีเอ่อไม่มีสีแต่มีการเติมให้เป็นสีน้ำเงินเพื่ออะไรคะอาจารย์
เอาจะได้รู้ชนิดเนี่ยเพราะว่าบางทีเนี่ยมันออกมาใสๆหมดก็ตายเวลาดูไม่ออกเวลามันน้ำมันไปปนกันเวลาขนส่งขนอะไรต่างเนี่ยโอ้ตายเลยครับ
อ๋อ
เอาไป
อ๋อ
สมมุติใส่ ไอ้เครื่องยนต์มันต้องใช้เบนซินแล้วน้ำมันดีเซลใส่ไปจะเกิดอะไรขึ้นนะ
อ่ะ เอาน้ำมันก๊าซใส่ลงไปก็แย่เลยใช่ไหมคะอ๋อความจริงที่มีสีน้ำเงินเพราะว่าเพื่อให้รู้ว่าน้ำมันชนิดนี้คืออะไรนั่นเอง
หรืออะไรเงี้ยใช่อะ ใช่เราจะไม่ไม่เพียงแต่ไอ้น้ำมันก๊าซที่บอกออกมาเป็นสีน้ำเงินอย่างเดียวนะน้ำมันตัวอื่นนะเวลาเราไปสังเกตดูเวลาไปแค่เอาเอาในปั๊มน้ำมันซึ่งมีน้ำมันอยู่ไม่กี่อย่างจะเห็นได้ว่ามันมีสีกันคนละอย่างเลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ใช่ไหมเพราะเขาต้องใส่
ใช่ค่ะ
ไม่นั้นเดี๋ยวยุ่ง
แยกประเภทไม่ถูกใช่ไหมคะ
ใช่ฮะใช่ว่า
อันนี้เราก็ใช้สำหรับทำเชื้อเพลิงในอุตสาหกรรมกระเบื้องเคลือบอบอาหารต่างๆ
อ่าใช่ ใช่ใช่
โอ้โหอาจารย์คะ อันนี้ที่เราเห็นคือผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมี
ครับ
คืออย่าบอกนะคะว่าเราได้มาจากน้ำมันเมื่อสักครู่นี้
โอ้โหแน่นอนต้องได้จากน้ำมันสิครับใช่
จริงเหรอคะโอ้โห นี่เราไม่
อุตสาหกรรมปิโตรมีใหญ่มาก
คือบางสิ่งของบางสิ่งบางอย่างเราไม่เชื่อเลยนะคะว่าเนี่ยมันสามารถสร้างมาจากน้ำมันได้
ใช่ครับ
อ๋ออย่าง
เราก็เราไม่มาเรียนรู้เนี่ยเราจะไม่มีทางรู้ได้เลย
ค่ะ ใช่เลยค่ะอาจารย์คะ
องค์อุตสาหกรรมปิโตรเคมีเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่มากยิ่งใหญ่มาก
ค่ะ อืม
แล้วก็มีผลประโยชน์สูงมากเลยแย่งชิงกันอย่างมหาศาลเลยแล้วก็เป็นอุตสาหกรรมพื้นฐานนะของประเทศ
ใช่เลยค่ะ ค่ะ
ที่ว่าแทบจะเรียกว่าเป็นพื้นฐานของทุกประเทศเลยเพราะว่ามันเป็นอุตสาหกรรมพื้นฐานปิโตรเคมี
ค่ะ
ของการสร้างผลิตภัณฑ์ต่างๆนะผลิตภัณฑ์เนี่ยเราสังเกตว่าเนี่ยในชีวิตประจำวันนะถามจริงๆมีชีวิตประจำวันที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
มีอะไรบ้างนะที่เราไม่ได้ใช้ซึ่งมัน
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราไม่ใช้เนี่ยทุกอย่างเราใช้เนี่ยมาจากน้ำมัน
ใช่มีตั้งแต่ ส่วนรถยนต์ใช่ไหมอุปกรณ์เกี่ยวกับรถยนต์อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า
ใช่ ใช่
สารเคมีผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด
ใช่ อ่า
รวมถึงบรรจุภัณฑ์โอ้โห
ใช่
แทบจะทุกอย่างเลยจริงๆค่ะอาจารย์
อ่าชีวิตประจำวันนี้เราจะไม่มีทางหนีพ้นได้เลย
ค่ะ
นะแต่สังเกตว่าเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเมื่อเรารู้เช่นนี้แล้ว
ค่ะ
เราจงตระหนักให้รู้ว่าขณะนี้ทุกคนกำลังใช้น้ำมันอย่างหนัก
ค่ะ
นะทำอย่างไรอ่ะน้ำมันเนี่ยยิ่งใช้มันก็มีแต่ยิ่งหมด
อืม
โอกาสที่จะบอกว่าเราสร้างน้ำมันเองเนี่ยโดยโดยพูดง่ายก็คือกระบวนการทางเคมีหรือกระบวนทางวิทยาศาสตร์ด้วยตัวของมนุษย์เองเนี่ยตอนนี้มันยังทำไม่ได้คือทำได้ก็ลงทุนสูงมาก
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมเหมือนการทำเพชรถามว่ามนุษย์เราทำเพชรขึ้นมาเองได้ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทำได้ แต่เราต้องสมมติเพชรเม็ดหนึ่งแสนหนึ่ง
ค่ะ
เราต้องลงทุนหนึ่งล้านเพื่อให้เพชรเม็ดหนึ่งมันจะคุ้มได้ไงมันก็ขาดทุนถูกไหมอันนี้ก็เหมือนกัน
อืม แต่ว่าทุกวันนี้นะคะก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามาเพื่อที่จะใช้ในการช่วยลดการใช้น้ำมันในการคมนาเอ่อคมนาคมมากขึ้น
อืม อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนดีนะคะที่เรามีการคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อเป็นการประหยัดพลังงานหรือว่าเป็นการประหยัดน้ำมันภายในประเทศของเราภายในโลกของเรา
ครับแต่อย่างไรก็ตามจะต้องตระหนักไว้นะว่ามนุษย์เหล่านี้เท่านั้นเองนะเป็นผู้กำหนด
ค่ะ ค่ะ
ว่าเราจะประหยัดใช่ไหมพลังงานต่างๆนั้นซึ่งจะช่วยทำให้ประหยัดการใช้ ธรรมชาติ
ค่ะ
สิ่งที่เป็นที่ธรรมชาติเป็นผู้ประดิษฐ์ขึ้นมาน่ะให้ลดน้อยลงน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยจะทำได้ยังไง
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับมนุษย์เรานะเราเนี่ยไม่อาจจะยับยั้งใช่ไหมการใช้น้ำมันได้แต่เรายังทำยังไงถึงจะใช้น้ำมันให้คุ้มค่าที่สุดประหยัดที่สุดอย่าไปทำให้มันฟุ่มเฟือยเพราะว่ามันจะคือชีวิตของเราในอนาคตอีกนานแสนนาน
อืม ถูกต้องเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดว่าก่อนที่เราใช้อะไรเนี่ยต้องคิดให้ดีซะก่อนว่าใช้แล้วคุ้มค่าไหมใช้แล้วเป็นพิษต่อสังคมหรือเป็นพิษต่อคนรอบข้างหรือเปล่า
อืม
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะที่พาเราเดินชมสถานที่แห่งนี้นะคะจนทั่วเลยแล้วก็ได้ข้อมูลกลับมาเยอะแยะมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของพาแล้วค่ะขอมอบหน้าที่ต่อให้กับพี่เหมาเลยค่ะ
ขอบคุณครับ